ติดชีวิตพอชครับ วันนี้มาทำบุญวัดป่าที่วังน้ำเขียวนะ วัดชื่ออะไรเฟก
วัดป่าอะไรรัตนะ
รัตนวรรณขอบคุณครับ <laughs> จับ GPS มานะ แต่ว่าลืมใช่ไหม <laughs> ก็วัดป่า ตอนนี้ก็คือขี่มาถึงตอน5 โมงเช้า ก็ท่านจะไม่รับนะครับ ในส่วนของถวายเนาะทางสายวัดป่าก็จะประมาณนี้นะท่านรับถวายช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าพอดีเอาน้ำดื่มเอาเสื้อกันหนาวผ้าห่มนะครับ มาถวายพระ ก็เดี๋ยวไปอีกวัดหนึ่งนะฮะให้ดูบรรยากาศไปก่อน สวยงามมาก <laughs> โบสถ์ก็ปิดเนาะโบสถ์ปิดนะครับ พี่เขาบอก อันนี้ก็จะมีแหล่งน้ำไว้ทำน้ำประปานะ คิดว่า วัดก็ออกแนวอีกแบบหนึ่งเนาะเป็นสีหินสมาชิกที่มานะ คุณปู่ลุงอาม พี่นาง เฟก ขิม ย่า แล้วก็น้องพอสหมูเด้ง
หมูเด้ง
ก็เดี๋ยว
มีละอมด้วย
ไปอีกวัดหนึ่งนะ อันนี้ก็ถ่ายวัดนี้ก่อน
ทำอะไร
ท่านก็กำลังบูรณะโบสถ์สวยมากนะแต่ปิดเนาะเข้าไปดูไม่ได้ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไปจบการทำบุญในวัดนี้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวไปที่อื่นต่อ ครับ สวัสดีครับ